สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอโครงงานเรื่องพัฒนาออกแบบลวดลายในงานเครื่องถมครับ ขอแนะนำตัวสมาชิกในกลุ่มนะครับหนึ่งนะครับ นายรุ่งเพชรฉิมพกปวดครับสองครับ นายโมเอจานุครับสามครับ นายทศวรรษรัตนะครับสี่ครับ นายอินทรพันธ์ครับศักดิ์ศรีครับผม วัตถุวัตถุประสงค์ของการศึกษาครับ เพื่อพัฒนาเพื่อศึกษาลวดลายที่ใช้ในงานเครื่องถมดั้งเดิมครับ เพื่อพัฒนาลวดลายออกแบบ ที่ใช้ในงานเครื่องถมในทันสมัยครับ ลายเครื่องถมดั้งเดิมนะครับ ลายไทยเกิดจากความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนานะครับ จึงเป็นสาเหตุให้ช่างหรือศิลปินประดิษฐ์ลายไทยโดยใช้แนวคิดมาจากดอกบัว พวงมาลัย ควันธูป และเปลวเทียน แล้วนำมาสร้างสรรค์ให้เกิดเป็นลวดลายต่างๆ เช่น ลายกระหนกครับ ลายกระหนกเปลวครับ แล้วก็ลายกระจังครับ แล้วก็ลายใบเทศครับ ซึ่งเมื่อศึกษาถึงที่มาของลวดลายเหล่านั้น พบว่าบางส่วนมีการพัฒนาจากรูปดอกบัว หลากหลายชนิด อาทิ บัวหลวง บัวสัตบงบัวสัตบงกช และมีการพัฒนาจากลักษณะการเคลื่อนไหวของเปลวไฟที่มีความพลิ้วไหวจึงนำมาสร้างสรรค์ให้เกิดลายไทยที่สวยงามครับผม กระหนกเปลวนะครับ การพัฒนามาการพัฒนามาจากลักษณะของเปลวไฟนะครับ เป็นการนำลักษณะของเคลื่อนเคลื่อนไหวของเปลวไฟนะครับ เช่นเปลวไฟกองไฟ เปลวไฟของเทียนนะครับ เปลวไฟของเทียนที่มีความพลิ้วไหวนะครับ มาสร้างสรรค์ให้เกิดลายที่สวยงามนะครับ อันนี้เป็นรูปพรรณนะครับ เป็นต่างหูครับผมเนี่ยอันนี้เป็นลายกระหนกเปลวนะครับ เป็นกระหนกที่ต่อกันไปต่อกันมาครับผม อันนี้เป็นลายใบเทศต่างๆครับ จะเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วแต่ครับผม อันนี้เป็นลายนะครับ เป็นขันใบเทศครับ แล้วก็รูปพรรณใบเทศเป็นกระเป๋าครับ อันนี้ลายประจำยามนะครับ แล้วก็รูปพรรณประจำยามครับผม วิธีการดำเนินงานนะครับ ในการจัดทำโครงการ ออกแบบลวดลายในงานเครื่องถมขันลูกลอย มีการดำเนินงาน ลำดับขั้นตอนต่อไปนี้นะครับหนึ่งนะครับแนวทางการศึกษานะครับสองวิธีการดำเนินงานครับหนึ่งนะครับแนวทางการศึกษา ศึกษาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับการออกแบบลวดลายดั้งเดิมในงานเครื่องถมไทยครับและลวดลายที่ทันสมัยที่น่าสนใจครับ เขียนโครงการครับแล้วก็เสนออาจารย์ที่ปรึกษาโครงการครับผ่านไม่ผ่านครับแล้วก็ดำเนินโครงการครับแล้วก็นำเสนอผลงานสรุปการดำเนินโครงการครับผม วิธี วิธีดำเนิน ดำเนินงานนะออกแบบอันนี้การออกแบบลวดลายครับนายพชินผู้ควรนะครับเป็นลวดลายออกแบบ โดย มีมาจากอาเป็นลวดลายของประเทศจีนนะครับแล้วก็เอามาตัดทอนนะครับเอามา เขียนใหม่สลับไปมาเพื่อมาไว้ตรงปากขันครับผม อันนี้นายทศวรรษรัตนะนะครับเป็นลวดลายที่ได้แรงแรงบันดาลใจนะครับมาจากหินนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นลวดลายเขียนตรงปากขันครับผม อันนี้นายโมเอจานุนะครับได้แรงบันดาลใจมาจากคลื่นน้ำนะครับที่มีความเคลื่อนไหวแล้วเราก็นำมาเขียนเป็นลวดลายลงครับผมเป็นตรงปากขันครับ อันนี้นายอินทรพัฒน์ศักดิ์ศรีนะครับเป็น กระต่ายครับแรงบันดาลใจครับ ประวัติความเป็นมานี่มี ชายชราคนหนึ่งครับได้ลองใจครับ แต่กระต่ายตัวนี้ครับได้เสียสละตัวเองครับผมแล้วชายชราเขาก็เลยเห็นเลยเอา ไปบนดวงจันทร์ครับทุกๆที่ คืนเต็มดวงครับจะเห็นกระต่ายบนดวงจันทร์ อันนี้เป็นลวดลายนะครับที่ได้ออกแบบมาครับ การ ปฏิบัติดำเนินงานเพื่อนำไปใช้นะครับสามารถนำความรู้ด้านการออกแบบลวดลายไทยนะครับมาประยุกต์นะครับออกแบบลวดลายให้มีความสมัยใหม่หรือร่วมสมัยมากขึ้นนะครับได้รับ ประสบการณ์จากการคิดวิเคราะห์นะครับและการแก้ไขปัญหานะครับในงานออกแบบและงานสร้างชิ้นงานนะครับนำความรู้ผิดพลาดข้อผิดพลาดนะครับเพื่อไปพัฒนาต่อยอด ในการ จัดผลิตชิ้นงานอื่นต่อไปในอนาคตครับผม สรุปผลการดำเนินงานนะครับตลอดระยะเวลา สิบสี่ สัปดาห์ครับที่ได้ทำโครงการเรื่องพัฒนาออกแบบลวดลายในงานเครื่องถมนะครับได้มีการวางแผนนะครับขั้นตอนการทำงาน ทั้งภาคการศึกษา ลวดลายนะครับการออกแบบการจัดวางองค์ประกอบของลวดลายนะครับและการภาคปฏิบัติงานการสร้างเครื่องถมขันรูปประพันธ์นะครับผ่านทาง การเรียนรู้จากอาจารย์ประจำวิชานะครับ และหนังสือที่เกี่ยวข้อง ซึ่งทำงานจัดการโครงงานครั้งนี้ดำเนินสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผม ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ พัฒนาออกแบบลวดลายในงานเครื่องถมให้เข้ากับสมัยใหม่มากยิ่งขึ้นนะครับ ได้ความรู้เกี่ยวกับลวดลายที่ใช้ในงานเครื่องถมดั้งเดิมครับผม อุปสรรคในการทำงานนะครับ การศึกษาลวดลายดั้งเดิมที่ใช้ในงานเครื่องถมนะครับ และลวดลายที่ทันสมัยมีข้อมูลที่เยอะซึ่งแตกต่าง ซึ่งแต่ละผู้ออกแบบมีความสนใจที่แตกต่างกัน จึงมีความล่าช้าในการออกแบบลวดลายนะครับ แล้วก็การออกแบบลวดลายที่ต้องที่ต้องการการพัฒนานะครับ ให้สอดคล้องกับการสลักลวดลาย ได้จริงนะครับ เนื่องจากการออกแบบในครั้ง ใน คำนึงถึงขนาดความกว้างความยาวนะครับ ของช่องที่ใช้ในการสลักนะครับทำให้ต้องมีการออกแบบใหม่นะครับ ข้อเสนอแนะนะครับ ควรมีการผสมผสานระหว่างศิลปะไทยร่วมกับศิลปะอื่นด้วยนะครับ นอกจาก ลัทธิโบวิสนะครับ ลัทธิคิวบิสนะครับ แล้วก็ลัทธิฟิวเจอริสนะครับ และเฟอร์เรียลิสนะครับ เช่นศิลปะ ศิลปะนีโอคลาสสิก ศิลปะ เรียลิสนะครับ รวมไปถึง อาจเป็นศิลปะประยุกต์อาณาจักร ศิลปะเกรกโรมันนะครับผมเป็นต้นนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนนะครับการขึ้นขัดนะครับ นี้เป็นชิ้นงานนะครับ อันนี้เป็นลายเงินนะครับ รูปแบบมาจากประเทศจีนครับ นี่ครับเป็นลายคลื่นน้ำนะครับ อันนี้เป็นลายหินนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ